บทสวดที่มีฤทธิ์มาก ไม่ควรสวดในบ้าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังปักกลดและกัลยาณมิตรปักกลดที่รักทุกท่านครับ จากคำกล่าวข้างต้นนั้น ฟังเมื่อฟังดูแล้วก็เป็นที่น่าตกใจอย่างยิ่งครับ เพราะปักกลดเชื่อว่า นั่นเป็นความเชื่อที่ผิดครับ และมีการเชื่อถือกันมาตลอดในระยะเวลาอันยาวนานด้วยครับ ว่าห้ามสวดบทสวดนี้ภายในบ้าน จึงทำให้ไม่มีใคร ได้นำบทสวดนี้มาสวดภายในบ้านตัวเองครับ แต่มหาสมัยสูตร ครูบาอาจารย์แนะนำว่า หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชอบหลวงปู่สิม หลวงปู่จันเรียนท่านชอบสวด เนื่องจากเป็นบทสวดเพราะว่า มหาสมัยสูตรเป็นบทสวดที่เทพเทวดาในหมื่นจักรวาล นิยมชมชอบ เพื่อสดับรับฟังมากที่สุด ครูบาอาจารย์ท่านแนะว่า ถ้าใครปรารถนาความร่มเย็นความผาสุกแห่งจิตใจความผาสุกผาสุกปลอดโรคภัย และเจริญรุ่งเรือง ให้สวดทุกวันหนึ่งเดือน อย่างมหาสมัยสูตรเรียกว่าเป็นสูตรใหญ่สูตรสำคัญ เวลาเทวดาทั้งสิบโลกธาตุมาประชุมกัน พระองค์ก็แสดงให้เทวดาทั้งหลายที่มาประชุมกัน นับตั้งแต่กรุงกบิลพัสออกไป พระองค์เทศให้พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายฟังว่า เทวดาในกรุงกบิลพัสที่เรียกว่าท่านที่ประจำอยู่นั้นส่วนมากเป็นยักษ์ และก็เทวดาอื่นๆก็มา เทวดาที่มีฤทธิ์มีเดชอะไรดีๆก็มารวมกันบ้าง เป็นการประชุมครั้งใหญ่ เมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งมาตรัสรู้ในโลกแล้ว เทวดาทั้งสิบโลกธาตุจะมาประชุม อย่างที่พระองค์ตรัสเทศว่า เทวดาที่นั้นก็มา เทวดาที่นี้ก็มา ก็มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพอย่างนั้นอย่างนี้ก็มา เทวดาอินทร์พรหม เมื่อท่านเสด็จไปที่ไหน ที่นั่นก็เป็นมงคล หลวงปู่สิม มักกำชับให้ลูกศิษย์ขยันสวดมนต์ภาวนา ก่อนจะหลับจะนอนให้สวดมนต์ภาวนาอีกครั้ง สวดพร้อมกันในที่ประชุมแล้วก็กลับไปสวดของตัวเองอีก สวดบ่อยๆตั้งใจสวดเป็นสิริมงคล มหาสมัยสูตรนี้เป็นบทสวดมหานิยม ทำการใหญ่ๆใดๆสวดมหาสมัยเทวดาอนุโมทนา เมื่อศิษย์รับภาระในการสร้างพระวิหาร พระพุทธชินราชจำลองถวายหลวงปู่ และต้องใช้งบประมาณเป็นล้าน หลวงปู่ก็กำชับว่า ถ้าอยากให้วิหารเสร็จเร็ว ให้สวดมหาสมัยทุกวัน และใครสวดมหาสมัยสูตรที่ไหน เทพเทวดาก็จะไปห้อมล้อมอยู่ที่นั่น ฉะนั้นก่อนหลับก่อนนอน ท่านนั่งสวดมนต์อยู่ที่บ้าน ทั้งเทวดารักษาเมืองรักษาบ้านท่าน และเทวดาประจำตัวท่าน ก็จะมาห้อมล้อม แซ่ซ้องสาธุการ อำนวยพรให้กับท่าน บทสวดมหาสมัยสูตรนั้นเป็นบทสวดที่ยาวมาก และยาวกว่าบทสวดธรรมจักร ซึ่งหากไม่ใช่บุคคลที่มีสมาธิตั้งมั่นแรงกล้า ก็จะเสียสมาธิในการสวดได้ง่าย ทำให้อาจสวดผิดผิดถูกถูก และหากอ่านคำแปลของบทสวดได้อย่างเข้าใจถูกจะพบว่า เราไม่จำเป็นต้องสวดบทชุมนุมเทวดาหรือเชิญเทวดากลับแต่อย่างใด บทสวดมหาสมัยสูตรนี้ขึ้นต้นด้วยเอวัมเมสุตัง เช่นเดียวกับบทสวดธรรมจักร ซึ่งท่อนขึ้นต้นจะมีความหมายว่า อันข้าพเจ้า ซึ่งคือพระอานนทเถระ ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่า ด้วยเหตุที่พระอานนท์ทรงเป็นทั้งพระอนุชา และพุทธอุปถากที่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามากที่สุด พระพุทธองค์จึงทรงกล่าวว่า พระอานนท์นั้นเป็นเลิศเป็นเอตทัคคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความทรงจำในคำสั่งสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เราอาจจะเห็นได้ว่าจุดเริ่มต้นของบทสวดมนต์ต่างๆนั้นมาจากความทรงจำแทบทั้งสิ้น โดยการสวดซ้ำๆสวดสาธยาย เพื่อส่งต่อคำสั่งสอน หรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญ ครั้งพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ จริงๆแล้วปักกลดแค่อยากให้นัยยะบางอย่างในเรื่องการสวดมนต์ และปักกลดก็ไม่อาจหาญที่จะกล่าวว่าเป็นผู้รู้ ปักกลดเพียงแต่อยากให้เป็นบัณฑิตกัลยาณมิตรที่ดีเท่านั้นเองครับ พระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงณป่ามหาวัน เขตพระนครกบิลพัสในสกะชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ซึ่งล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ มูลเหตุที่ทรงไปประทับใกล้กับนครกบิลพัสนั้น คัมภีร์สุมังคละวิลาสินีอรรถกถาทีฆนิกาย ได้อธิบายไว้ว่า เนื่องจากชาวสักยะและโกริยะ ทะเลาะเบาะแว้งกัน เรื่องของการแย่งน้ำในแม่น้ำโรหิณี จนถึงขั้นเตรียมยกทัพเข้าประจันบานกัน ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบด้วยญาณ ว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นกับพระญาติวงศ์ จึงทรงเสด็จไปห้ามเหตุแห่งความขัดแย้งนั้น แล้วทรงแสดงพระธรรมเทศนา จนกระทั่งทั้งสองฝ่ายละความบาดหมาง ทั้งยังบังเกิดศรัทธา ถวายพระราชกุมารฝ่ายละสองร้อยห้าสิบองค์ รวมห้าร้อยองค์ออกผนวดในป่าใหญ่ ก็คือป่ามหาวัน และทรงสั่งสอนอบรม จนกระทั่งพระภิกษุราชกุมารทั้งห้าร้อยรูปนั้น สำเร็จอรหัตผลทั้งหมด ระหว่างที่พระผู้มีพระภาค และพระอรหันต์ทั้งห้าร้อยรูป สถิตอยู่ในป่ามหาวัน บรรดาเทพยดาในป่านั้น ได้ประกาศแก่เทพยดาทั้งสิบโลกธาตุ ให้มาประชุมกันครั้งใหญ่เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ จึงเรียกพระสูตรนี้ ว่ามหาสมัย ซึ่งแปลว่าการประชุมใหญ่ มหาสมัยสูตร เป็นพระสูตรขนาดยาว จัดอยู่ในมหาวรรค หมวดทีฆนิกาย ในพระสุตตันตปิฎก เนื้อหาว่าด้วยการชุมนุมใหญ่ของเทพยดาทั้งปวง โดยครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ครั้งนั้น เทพชั้นสุทาวาสสี่ตน คิดว่าเทวดาจากสิบโลกธาตุประชุมกันเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ หน้าที่พวกตนจะไปเฝ้า และกล่าวคาถากันคนละบท โดยใจความพรรณนาความประสงค์ที่มา ความประพฤติชอบของพระสงฆ์ และพรรณนาว่า ผู้ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ย่อมไม่ไปสู่อบาย ต่อจากนั้นพระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย ตรัสเล่าว่า เทวดามาประชุมครั้งใหญ่ แล้วตรัสประกาศชื่อของเทวดาเหล่านั้นโดยละเอียด มหาสมัยสูตร นิยมนำมาสวดในงานมงคลสำคัญ โดยจัดอยู่ในพานวาน หรือบทสวดมนต์หลวง นอกจากนี้ยังสวดกันเป็นประจำที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร โดยเริ่มสวดกันตั้งแต่ครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ระหว่างการสวดจะมีการทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์มหาสมัยสูตร คาดว่าการปลุกเสกน้ำมนต์มหาสมัยสูตรนี้ เริ่มมาตั้งแต่ครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื้อหาของมหาสมัยสูตร อาจแบ่งออกได้เป็นสองส่วน คือส่วนแรกกล่าวถึงการปรากฏของเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคณป่ามหาวัน จนกลายเป็นการชุมนุมใหญ่ของเทพทั้งหลาย ส่วนที่สอง พระผู้มีพระภาค ทรงบอกนามของพวกเทวดาให้ภิกษุทั้งหลายได้ทราบ ซึ่งส่วนนี้ทรงแสดงเป็นร้อยกรอง คือคาถามีความยาวพอสมควร โดยทรงไล่นามของเทวดาชั้นต่างๆลักษณะรูปร่างต่างๆต่อมาคัมภีร์สุมังคลวิลาสินีอรรถกถาทีฆนิกาย ได้อธิบายลักษณะและรายละเอียดของเทวดาเหล่านี้เพิ่มเติม โดยในส่วนของคาถา ซึ่งพรรณนานามของเทวดาและอมนุษย์ทั้งหลายที่มาเข้าเฝ้า มีดังนี้ครับ ยักษ์เจ็ดพัน เป็นภูมิเทวดาอาศัยอยู่ในพระนครกบิลพัส มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์หกพันอยู่ที่เขาเหมวตา มีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์สามพันอยู่ที่เขาสาตาคีรี มีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์เหล่านั้นรวมเป็นหนึ่งหมื่นหกพัน มีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์ห้าร้อย อยู่ที่เขาเวสามิตะ มีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งไปยังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์ชื่อกุมพีระ อยู่ในพระนครราชคฤห์ เขาเวปุละ เป็นที่อยู่ของยักษ์นั้น ยักษ์แสนเศษ แวดล้อมยักษ์ชื่อกุมพีระนั้น ยักษ์ชื่อกุมพีระ อยู่ในพระนครราชคฤห์ แม้นั้น ก็ได้มายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวทัตตรัตน์อยู่ด้านทิศบูรพา ปกครองทิศนั้น เป็นอธิบดีของพวกคนธรรพ์ เธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรของเธอก็มาก มีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าววิรุฬหก อยู่ด้านทิศทักษิณ ปกครองทิศนั้นเป็นอธิบดีของพวกกุมภัณฑ์ เธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรของเธอก็มาก มีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าววิรูปักษ์อยู่ด้านทิศปัจจิม ปกครองทิศนั้นเป็นอธิบดีของพวกนาค เธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรของเธอก็มาก มีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวกุเวนอยู่ด้านทิศอุดร ปกครองทิศนั้น เป็นอธิบดีของพวกยักษ์ เธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรของเธอก็มาก มีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวทัตรัตน์ เป็นใหญ่ทิศบูรพา ท้าววิรุฬหกเป็นใหญ่ทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์เป็นใหญ่ในทิศปัจจิม ท้าวกุเวนเป็นใหญ่ทิศอุดร ท้าวมหาราชทั้งสี่นั้น ยังทิศทั้งสี่โดยรอบให้รุ่งเรือง ได้ยืนอยู่แล้วในป่าเขตพระนครกบิลพัส พวกบ่าวของท้าวมหาราชทั้งสี่นั้น มีมายาล่อลวงโอ้อวดเจ้าเล่ห์ มาด้วยกัน มีชื่อคือกูเตนตุ หนึ่ง เวเดนดุ หนึ่ง วิตะหนึ่ง วิตะหนึ่ง จันทนะหนึ่ง กามเศรษฐะหนึ่ง กินนุมันดุหนึ่ง นิคันดุหนึ่ง และท้าวเทวราชทั้งหลาย ผู้มีนามว่าปนาทะหนึ่ง โอปะมัญญะหนึ่ง เทพสารถีมีนามว่า มาตลิหนึ่ง จิตตเสนะ ผู้คนทันหนึ่ง นโรราชะหนึ่งชโนสภะหนึ่ง ปัญจสิขะหนึ่ง ติมพลูหนึ่ง สุริยวัชสา เทพธิดาหนึ่ง มาทั้งนั้น ราชาและคนทันพวกนั้นและพวกอื่น กับเทวราชทั้งหลายยินดี มุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ อันหนึ่งเหล่านาคที่อยู่ในสระ ชื่อนภาสะบ้าง อยู่ในเมืองเวสาลีบ้าง พร้อมด้วยนาคบริษัท เหล่าตัชกะก็มา กัมพลนาค และอัสตระนาคก็มา นาคผู้อยู่ในท่าชื่อปยคะกับญาติก็มา นาคผู้อยู่ในแม่น้ำยมุนา เกิดในสกุลทัตรัตผู้มียศก็มา เอราวัณเทพ บุตรผู้เป็นช้างใหญ่ แม้นั้นก็มายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ปักสีทวิชาติผู้เป็นทิพย์ มีในตาบริสุทธิ์นำนาคราชไปได้โดยพลันนั้น มาโดยทางอากาศ ถึงท่ามกลางป่า ชื่อของปักสีนั้น ว่าจิตสุบรรณ ในเวลานั้นนาคราชทั้งหลายไม่ได้มีความกลัว พระพุทธเจ้าได้ทรงกระทำให้ปลอดภัยจากครุฑ นาคกับครุฑเจรจากัน ด้วยวาจาอันไพเราะ กระทำพระพุทธเจ้าให้เป็นสรณะ พวกอสูรอาศัยสมุทรอยู่ อันท้าววชิรหัตถ์ รบชนะแล้วเป็นพี่น้องของท้าววาสบ มีฤทธิ์มียศ เหล่านี้ คือพวกการกันชะอสูร มีกายใหญ่น่ากลัวก็มา พวกทานะเวคสะอสูรก็มา เวปจิตติอสูรสุจิตติอสูร ปหาราธะอสูร และนัมมจีพระยามารก็มาด้วย บุตรของพลิอสูรหนึ่งร้อย มีชื่อว่าไพโรธทั้งหมด ผูกสอดเครื่องเสนาอันมีกำลังเข้าไปใกล้อสุรินทราหู แล้วกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ บัดนี้เป็นสมัยที่จะประชุมกัน ดังนี้แล้วจึงเข้าไปยังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ในเวลานั้นเทวดาทั้งหลาย ชื่ออาโป ชื่อปัทวี ชื่อเตโช ชื่อวาโย ได้พากันมาแล้ว เทวดาชื่อวรุณะ ชื่อวารุณะ ชื่อโสมะ ชื่อยศะก็มาด้วย เทวดาผู้บังเกิดในหมู่เทวดาด้วยเมตตาและกรุณา ฌาน เป็นผู้มียศก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมี มียศยินดี มุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อเวนทู ชื่อสหลี ชื่ออัสมา ชื่อยมะ ทั้งสองพวกก็มา เทวดาผู้อาศัยพระจันทร์ กระทำพระจันทร์ไว้ในเบื้องหน้าก็มา เทวดาผู้อาศัยพระอาทิตย์ กระทำพระอาทิตย์ไว้ในเบื้องหน้าก็มา เทวดากระทำนักษัตริย์ไว้ในเบื้องหน้าก็มา มันทพลาหกเทวดาก็มา แม้ท้าวสักกะปุรินทะ ทวาสวะ ซึ่งประเสริฐกว่าสุเทวดาทั้งหลายก็เสด็จมา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมี ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ อันหนึ่งเทวดาชื่อสหภู ผู้รุ่งเรืองดุจเปลวไฟก็มา เทวดาชื่ออริทตะหรือโรชะ มีรัศมีดังสีดอกผักตบก็มา เทวดาชื่อวรุณะ ชื่อสหธรรม ชื่ออัจจุตะ ชื่ออเดชกะ ชื่อสุเลยะ ชื่อรุจิระก็มา เทวดา ชื่อวสนะเนสีก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อสมานะ ชื่อมหาสมานะ ชื่อมานุสะ ชื่อมานุสุตตมะ ชื่อขิดา เทวดาชื่อมโนปทูสิกะก็มา อันหนึ่งเทวดาชื่อหริ เทวดาชื่อโลหิต วาสี ชื่อปาราคะ ชื่อมหาปาราคะผู้มียศก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อสุกะ ชื่อกรุมหะ ชื่ออรุณะ ชื่อเวคณสะก็มาด้วยกัน เทวดาชื่อโอทาตคยะ ผู้เป็นหัวหน้าเทวดาชื่อวิจักขณะก็มา เทวดาชื่อสทามตะ ชื่อหารคชะ และชื่อมิสกะ ผู้มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อเขมิยะ เทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นยามะ และเทวดาชื่อกัตถกะ มียศ เทวดาชื่อลิมพิตะ เทวดาชื่อลัมพิตกะ ชื่อลามเศรษฐะ ชื่อโชตินามะ ชื่ออาสา และเทวดาชั้นนิมานรดีก็มา อันหนึ่ง เทวดาชั้นปรนิมมิตะก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ หมู่เทวดาหกสิบเหล่านี้ ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มาแล้วโดยกำหนดชื่อและเทวดาเหล่าอื่นผู้เช่นกัน มาพร้อมกันด้วยคิดว่า เราทั้งหลายจักเห็นพระนาคผู้ปราศจากชาติ ไม่มีกิเลสดุจตะปู มีโอคะอันข้ามแล้ว ไม่มีอาสวะ ข้ามพ้นโอคะ ผู้ล่วงความยึดถือได้แล้ว ดุจพระจันทร์พ้นจากเมฆะฉะนั้น สุพรหมและปรมัตถพรหม ซึ่งเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าผู้มีฤทธิ์ก็มาด้วย สนังกุมารพรหม และติสสพรหมแม้นั้น ก็มายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวมหาพรหมย่อมปกครองพรหมโลกพันหนึ่ง ท้าวมหาพรหมนั้น บังเกิดแล้วในพรหมโลก มีอานุภาพมีกายใหญ่โต มียศก็มา ผู้เป็นอิสระในพวกพรหมพันหนึ่ง มีอำนาจเป็นไปเฉพาะองค์ละอย่างก็มา มหาพรหมชื่อหาริตะ อันบริวารแวดล้อมแล้ว มาในท่ามกลางพรหมเหล่านั้น มารเสนาได้เห็นพวกเทวดาพร้อมทั้งพระอินทร์พระพรหมทั้งหมดนั้น ผู้มุ่งมาก็มาด้วย แล้วกล่าวว่า ท่านจงดูความเขลาของมาร พระยามารกล่าวว่า พวกท่านจงมาจับเทวดาเหล่านี้ผูกไว้ ความผูกด้วยราคะ จงมีแก่ท่านทั้งหลาย พวกท่านจงล้อมไว้โดยรอบ อย่าปล่อยใครๆไป พระยามารบังคับเสนามารในที่ประชุมนั้นดังนี้แล้ว เอาฝ่ามือตบแผ่นดินกระทำเสียงน่ากลัว เหมือนเมฆยังฝนให้ตก คำรามอยู่พร้อมทั้งฟ้าแลบ ฉะนั้นเวลานั้นพระยามาร ไม่อาจยังใครให้เป็นไปในอำนาจได้ จึงได้โกรธจัดแล้วกลับไป กลับไปแล้ว พระศาสดาผู้มีพระจักษุ ทรงพิจารณาทราบเหตุนั้นทั้งหมด แต่นั้นจึงตรัสเรียกสาวกผู้ยินดีในพระศาสนาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มารเสนามาแล้ว พวกเธอจึงรู้จักเขา ภิกษุเหล่านั้นสดับพระดำรัสสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้กระทำความเพียร มารและเสนามาร หลีกไปจากภิกษุผู้ปราศจากราคะ ไม่ยังแม้ขนของท่านให้ไหว พระยามารกล่าวสรรเสริญว่า พวกสาวกของพระองค์ทั้งหมดชนะสงครามแล้ว ล่วงความกลัวได้แล้ว มียศปรากฏในหมู่ชน บันเทิงอยู่กับด้วยพระอริยเจ้าผู้เกิดแล้วในพระศาสนาดังนี้แล มหาสมัยสูตรนี้ มักนิยมสวดกันในงานมงคล ก็เพราะมหาสมัยสูตรนี้เป็นที่รักที่ชอบใจของพวกเทวดา ฉะนั้น ในสถานที่ใหม่เอี่ยม เมื่อจะกล่าวมงคล ก็เพึงกล่าวแต่พระสูตรนี้นั่นเทียว อย่างไรก็ตาม มีเรื่องเล่าขานกันว่า ไม่ควรสวดพระสูตรนี้ในบ้านเรือน เนื่องจากเทวดาทั้งหลายจะมาประชุมกันมาก บ้านเรือนมนุษย์นั้นไม่สะอาดและคับแคบ จึงไม่เหมาะกับการรับรองพระสูตรนี้ ดังมีความในสุมังคลวิลาสินีกล่าวว่า สูตรนี้เป็นที่รักที่ชอบใจ ของเทวดาทั้งหลายอย่างนี้ เทวดาทั้งหลาย ย่อมถือว่าพระสูตรนั้นเป็นของเรา ด้วยประการฉะนี้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ